สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NP AUTO วันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งวันนี้ผมจะมาเปรียบเทียบน้ำมันเครื่อง Castrol Edge กับน้ำมันเครื่อง Zic Top นะครับหลังจากที่ได้เปรียบเทียบตัวน้ำมันเครื่อง Castrol Edge กับน้ำมันเครื่อง Shell Helix Ultra ไปแล้วกับน้ำมันเครื่อง Mobil 1 ไปแล้วท่านที่ยังไม่ดูสามารถเข้าไปดูใน playlist การเปรียบเทียบน้ำมันเครื่องของทางช่อง NP AUTO ได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ด้านล่างนะครับสำหรับตัวน้ำมันสำหรับการเปรียบเทียบน้ำมันเครื่องทั้ง2ตัวสำหรับการเปรียบเทียบน้ำมันเครื่อง Castrol Edge ที่เป็นเกรด 5W40 เนื่องจากตัวเกรด 0W40 ไม่มีนะครับส่วนตัว Zic Top จะเป็นเกรด 0W40 ซึ่งด้านข้างกระป๋องเนี่ยเขียนไว้ว่า PAO 100% Synthetic นะครับส่วนของ Castrol Edge จะเขียนไว้ว่า Advanced Fully Synthetic เรามาดูคุณสมบัติของน้ำมันเครื่อง Castrol Edge กันก่อนนะครับตัวน้ำมันเครื่อง Castrol Edge เนี่ยจะได้รับเทคโนโลยีจาก Castrol เป็นเทคโนโลยี Fluid Titanium ซึ่งใช้กับตัวท็อปของทาง Castrol ซึ่งตัว Fluid Titanium เนี่ยจะเข้าไปเปลี่ยนโครงสร้างของน้ำมันเครื่องทำให้น้ำมันเครื่องเนี่ยสามารถรับแรงกดได้มหาศาลและช่วยลดแรงเสียดทานทำให้ประสิทธิภาพของแรงเสียดทานเนี่ยลดลงไป 20% อันนี้ต้องไปดูข้อมูลนะครับว่าส่วนที่เขาวัดเนี่ยเขาวัดยังไงถึงลดลงไป 20% สำหรับประโยชน์ของน้ำมันเครื่อง Castrol Edge ที่ได้รับก็จะมี 1 คือปรับโครงสร้างให้แข็งแกร่งที่สุดเมื่อแรงกดอัดสูงสุดเพื่อช่วยปกป้องเครื่องยนต์ของคุณ 2 คือลดแรงเสียดทานที่ทำให้กำลังลดลงในทุกรอบความเร็วและสภาพเครื่องยนต์ 3. ผ่านการทดสอบจากองค์กรอิสระที่มีมาตรฐานสูงสุดสำหรับประสิทธิภาพที่ได้รับการพิสูจน์แล้ว 4. ได้รับการแนะนำจากผู้ผลิตรถยนต์ชั้นนำของโลก 5. ปกป้องเครื่องยนต์ตลอดรอบการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องแม้ภายใต้แรงดันสุดขีด มาดูคุณสมบัติของน้ำมันเครื่อง Zic Top SAE 0W40 กันบ้างครับ น้ำมันเครื่องเบนซินเกรดสังเคราะห์แท้ 100% ที่ผลิตมาจากวัตถุดิบเกรดสังเคราะห์แท้ 100% U-Base Plus หรือที่รู้จักในนามชื่อ PAO Poly Alpha Olefin เป็นตัว U-Base Plus เนี่ยเป็นเทคโนโลยีเฉพาะของ ZIC เองนะครับสำหรับคุณสมบัติเด่นๆของน้ำมันเครื่อง ZIC ก็จะได้แก่เด่นในเรื่องของการเป็นน้ำมันที่มีความบริสุทธิ์สูงมาก มีความหนืดคงที่ เด่นในเรื่องของการต้านทานการเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันกับออกซิเจนได้อย่างดี เด่นในเรื่องของการระเหยตัวที่ต่ำให้การหล่อลื่นและปกป้องชิ้นส่วนต่างๆของเครื่องยนต์ได้เป็นอย่างดี เด่นในเรื่องของการที่น้ำมันเครื่องสังเคราะห์ชนิดนี้มีอายุการใช้งานได้มากกว่าน้ำมันเครื่องเกรดอื่นๆทั่วไป ส่วนหัวข้อถัดไปที่เราจะดูก็จะดูในเรื่องของข้อมูลทางเทคนิคนะครับ ซึ่งทั้ง 2 ตัวมี SAE ตัว Castrol เนี่ยจะมี SAE 5W40 ตัว ZIC จะเป็น 0W40 เพราะฉะนั้นข้อมูลเทคนิคบางตัวเนี่ยอาจจะมีความแตกต่างกัน มาเริ่มกันที่ความหนาแน่นนะครับ ความหนาแน่นของ Castrol จะอยู่ที่ 0.8522 ส่วนของ Zic จะอยู่ที่ 0.8540 ของ Zic จะมีความหนาแน่นมากกว่านิดนึงนะครับ ส่วน Kinematic Viscosity เนี่ยที่อุณหภูมิ 40 องศา คือความหนืดในการไหลเนี่ยที่อุณหภูมิ 40 องศา ของ Castrol จะอยู่ที่ 69 เซนติสโตรก ส่วนของ Zic จะอยู่ที่ 84.35 นะครับ ของ Zic จะมีความหนืดที่มากกว่าในช่วงอุณหภูมิ 40 องศาเซลเซียสนะครับสำหรับตัวถัดมาเป็น Kinematic Viscosity ที่อุณหภูมิ 100 องศาเซลเซียสคืออุณหภูมิร้อนแล้วนะครับ ถ้าเป็นน้ำก็เดือดแล้ว ของ Castrol จะมีค่า 12.8 เซนติสโตรก ส่วนของ Zic จะอยู่ที่ 14.35 เซนติสโตรกนะครับ ของ Zic จะสูงกว่า ตัวเลขนี้ตัวไหนมากจะยิ่งดีนะครับ คือความหนืดจะคงที่ที่อุณหภูมิสูงสำหรับ viscosity index หรือดัชนีความหนืดเนี่ยของ Castrol จะมีค่าอยู่ที่ 187 ส่วนของ Zic จะอยู่ที่ 175 นะครับ ของ Castrol จะสูงกว่านะครับ ตัวเลขนี้ยิ่งสูงยิ่งดีนะครับสำหรับ viscosity index ส่วนตัว total base number เนี่ยของ Castrol ไม่บอกไว้นะครับ ส่วนของ Zic จะบอกไว้ที่ 9.85 ข้อนี้เลยเปรียบเทียบกันไม่ได้นะครับ ส่วน flash point ก็คือจุดที่มันวาบไฟครับ ตัวน้ำมันเครื่องวาบไฟเมื่อได้รับอุณหภูมิสูงๆเนี่ย อุณหภูมิของ Castrol จะอยู่ที่ 208 องศาเซลเซียส ส่วนของ Zic จะอยู่ที่ 230 องศาเซลเซียสนะครับ ส่วนตัวถัดไปเป็น pour point ก็คือจุดไหลเทที่อุณหภูมิต่ำ คืออุณหภูมิเย็นเท่าไหร่ที่น้ำมันเครื่องยังสามารถไหลอยู่ได้ครับ ของ Castrol จะอยู่ที่ลบ 45 องศา ส่วนของ Zic จะอยู่ที่ลบ 42 องศา ของ Castrol จะสามารถทนอุณหภูมิได้ต่ำกว่านะครับ คือลบ 45 องศา ส่วนค่า CCS เนี่ยของ Castrol ไม่มีบอกไว้นะครับ จะมีในส่วนของ Zic จะอยู่ที่ 6,001 ที่อุณหภูมิลบ 35 องศา ก็ไม่สามารถเปรียบเทียบได้ครับสำหรับข้อนี้ ส่วนข้อต่อไปคือเป็น MRV ของ Castrol ไม่มีบอกไว้นะครับ ส่วนของ Zic จะมีค่า 30,000 ที่อุณหภูมิลบ 40 องศานะครับสำหรับข้อมูลตัวถัดมาที่เราจะดูก็คือจะดูมาตรฐานที่ได้รับการรับรองนะครับ โดยมาตรฐานตัวแรกจะเป็น SAE นะครับ ของ Castrol เนี่ยจะได้มาตรฐาน SAE 5W40 ส่วนของ ZIC Top จะได้มาตรฐาน SAE 0W40 นะครับ ส่วนมาตรฐาน API เนี่ย Castrol จะได้ API SN กับ CF นะครับ ส่วนของ Zic จะได้ API SN นะครับ ตัว Castrol สามารถใช้ได้กับเครื่องยนต์ดีเซลด้วยนะครับ ส่วนของ Zic จะแนะนำให้ใช้เฉพาะเครื่องยนต์เบนซินเท่านั้นนะครับ ส่วนมาตรฐาน ASE เนี่ยของ Castrol จะได้มาตรฐาน ASE A3B3 กับ ASE A3B4 ส่วนของ Zic จะได้มาตรฐาน ASE A3B4 ส่วนมาตรฐานของ Mercedes-Benz Approved เนี่ยจะได้ในส่วนของ Castrol อย่างเดียวนะครับ ของ Zic ไม่ได้นะครับ ของ Castrol จะได้ 226.5 229.3 229.5 นะครับ ในส่วนของมาตรฐานของ Volkswagen เนี่ยของ Castrol จะได้ 50200/50500 ครับของ ZIC ก็จะได้ 50200 กับทับ50500 เหมือนกันนะครับในส่วนของมาตรฐานเรโนเนี่ยจะได้ในส่วนของ Castrol อย่างเดียวนะครับส่วนของมาตรฐานของ BMW ก็ได้ในส่วนของ ZIC ของ ZIC อย่างเดียวนะครับส่วนมาตรฐานของ Porsche เนี่ยของ Castrol จะได้ Porsche A40 นะครับส่วนของ ZIC จะได้มาตรฐานของ Porsche C30 นะครับหัวข้อถัดไปเราจะมาดูส่วนประกอบที่ได้จาก MSDS นะครับโดยจะเริ่มจากตัวส่วนของน้ำมันเครื่อง Castrol Edge กันก่อนครับสำหรับส่วนประกอบตัวแรกของน้ำมันเครื่อง Castrol Edge เนี่ยก็จะเป็นส่วนที่กลั่นได้ปิโตรเลียมดำเนินการด้วยน้ำพาราฟินิกเข้มข้นนะครับอัตราส่วนผสมจะอยู่ที่ 25-50% ส่วนที่ 2 เป็นส่วนที่กลั่นได้ปิโตรเลียมดำเนินการด้วยน้ำพาราฟินิกเข้มข้นเหมือนกันนะครับอัตราความเข้มข้นจะอยู่ที่ 25-50% เหมือนกันส่วนตัวที่ 3 เป็นน้ำมันหล่อลื่นปิโตรเลียม C15-30 นะครับน้ำมันธรรมชาติไฮโดรทรีตน้อยกว่า 10% นะครับส่วนตัวที่ 4 จะเป็นน้ำมันหล่อลื่นปิโตรเลียม C20-50 น้ำมันธรรมชาติไฮโดรทรีตเหมือนกันอัตราเข้มข้นจะอยู่ที่น้อยกว่า 10% เหมือนกันส่วนสุดท้ายจะเป็นกลั่นปิโตรเลียมพาราฟินิกเข้มข้นที่กลั่นตัวทำละลายนะครับน้อยกว่า 3% นะครับของ Castrol ก็หลักๆก็จะเป็นปิโตรเลียมที่ได้มาจากการกลั่นตามขั้นตอนของ Castrol ซะส่วนใหญ่นะครับสำหรับส่วนประกอบของน้ำมันเครื่อง ZIC ที่ได้มาจาก MSDS เหมือนกันครับตัวแรกจะเป็น 1D Cent Homopolymer Hydrogenate นะครับตัวนี้จะเป็น Base Oil Group C ครับเป็น PAO อัตราความเข้มข้นจะอยู่ที่ 87 ถึง 94.5 ครับส่วนผสมเยอะมากครับสำหรับตัวของน้ำมันเครื่อง ZIC Top สำหรับตัวถัดไปจะเป็น Additive Mixture นะครับอัตราส่วนผสมจะอยู่ที่ 4.5 ถึง 10% ส่วนตัวถัดไปเป็น Ethanol Benzene Polymer with 2 Methyl -1 นะครับแล้วก็3 บิวทาดีนนะครับอยู่ที่ 0.5 ถึง 1.5 นะครับส่วนสุดท้ายเป็น Phosphorus Dithioacid Acid นะครับ Dicly Ester Zinc Salt นะครับอัตราส่วนผสมจะอยู่ที่ 0.5 ถึง 1.5 ตัวนี้จะเป็น Base Oil Group 5 นะเป็น Ester ตัว Ester เนี่ยจะช่วยในเรื่องของทำให้ชิ้นส่วนต่างๆมีความลื่นมากขึ้นนะครับสรุปก็คือของ ZIC เนี่ยตัวหลักๆเลยที่เขาใช้นะเป็น PAO เป็น Base Oil Group C ที่อัตราความเข้มข้นจะอยู่ที่ 87 ถึง 94.5 มีความเข้มข้นค่อนข้างสูงนะครับก็เป็นข้อมูลทางเทคนิคทั้งหมดของน้ำมันเครื่องทั้ง2ตัวไม่ว่าจะเป็น Castrol Edge หรือเป็นน้ำมันเครื่อง ZIC Top 0W40 นะครับสุดท้ายที่เราจะดูก็คือจะดูในส่วนของเรื่องราคากันก่อนนะครับราคาที่ได้มาจากเว็บไซต์ Lazada ซึ่งจะเริ่มจากตัวน้ำมันเครื่อง Castrol Edge นะครับน้ำมันเครื่อง Castrol Edge 1 แกลลอนแถมฟรีอีก 1 ลิตรก็ทั้งหมดก็เป็น 5 ลิตรราคาอยู่ที่ 1,950 บาทก็ถืออยู่ในเกณฑ์กลางๆนะครับสำหรับน้ำมันเครื่อง Castrol ตัวท็อปของฝั่ง Castrol เองส่วนของ ZIC Top เนี่ย 4 ลิตรขายอยู่ที่ 1,336 บาทนะครับ ถูกมากนะครับ ถูกจนน่าสงสัยว่า base oil ที่ใช้จริงๆแล้วเป็น PAO จริงหรือเปล่านะครับสำหรับตัวน้ำมันเครื่อง Zic Top เพราะราคา4 ลิตรอยู่ที่ 1,336 บาทเนี่ยเทียบเท่ากับน้ำมันเครื่องกึ่งสังเคราะห์ของบางยี่ห้อเลยทีเดียวสำหรับตัวน้ำมันเครื่อง ZIC Top ตัวนี้นะครับ ก็ฝากไว้เป็นแนวทางสำหรับทุกท่านที่กำลังหาข้อมูลเปรียบเทียบตัวน้ำมันเครื่องในเกรด SAE 40 นะครับก็หรือกำลังหาตัวข้อมูลเปรียบเทียบระหว่าง Castrol Edge กับน้ำมันเครื่อง ZIC Top นะครับก็วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามช่อง NP AUTO อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับสมาชิกใหม่อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ